กัมพูชานี่อย่างฮา จับนักมวยตัวเองมาเทียบรถถังกับซุปเปอร์เล็ก ครับสื่อของกัมพูชาอย่าง ยี่สิบห้า Sport นะครับเป็นสื่อมวยของกัมพูชาที่เกาะติดวงการมวยของกัมพูชาและตอนนี้ก็มาไล่เกาะติดมวยของประเทศไทยของเรานะครับโดยเขาได้นำเสนอข่าวเป็นการเปรียบเทียบโดยบอกว่าที่ไทยเขาจัดให้รถถังได้ชกกันกับซุปเปอร์เล็กเพื่อเป็นการตลาดในการขับเคลื่อนเพิ่มมูลค่านักชกแล้วในกัมพูชาของเราล่ะมีใครอยากดูกรูปีปะทะเคมโบราไหมคงจะเป็นนักมวยที่เก่งของประเทศเขาอะนะครับแอดก็ไม่รู้จักอาจจะเคยเห็นเทปการชกของเขาผ่านๆตาบ้างเวลาไปทำข่าวนะครับก็ตามสไตล์นักมวยกัมพูชาครับนักมวยสองคนนี้ก็เก่งเรื่องของการใช้ศอกกัมพูชาก็จะชอบใช้ศอกนะครับไม่ว่าจะเป็นศอกตรงศอกเหวี่ยงเพื่อน็อกคู่ต่อสู้นะฮะในส่วนของการพบกันระหว่างซุปเปอร์เล็กกับรถถังนั้นทางเพจของ One Championship Thailand นะครับเขาได้โพสต์โดยบอกว่าไฟในฝันที่ทุกคนตั้งตารอรถถังพบกับซุปเปอร์เล็กเพื่อโค่นบัลลังก์แชมป์มวยไทยรุ่นฟลายเวทซึ่งจะชกกันวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับในศึกวันลุมพินีครั้งที่ สามสิบสี่ ก็จะเริ่มถ่ายทอดตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับทางออนไลน์นะครับแล้วก็จะถ่ายที่ช่อง เจ็ด เอช ดี ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับแฟนชาวไทยเราเองก็ไปคอมเมนต์แสดงความเห็นกันเยอะแยะนะครับทั้งรอชมนะทั้งสนุกแน่นอนนะครับแล้วก็บอกว่าเป็นคู่ในตำนานประมาณนั้นนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นทางฝั่งกัมพูชากันบ้างนะฮะเมื่อสื่อของเขาจับเอานักมวยของเขามาเทียบกับนักมวยของไทยชาวกัมพูชาเขาจะมีความรู้สึกว่าอย่างไรบ้างนะฮะโดยคอมเมนต์แรกนะครับเป็นชาวไทยนะฮะเข้ามาคอมเมนต์เป็นภาษาอังกฤษเอาไว้ว่าแม่อยู่ในเงาของไทยเสมอเลยเนาะคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวกัมพูชานะครับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าบางทีก็เหมือนกับว่าพวกเรานั้นไม่อยากให้นักมวยของเราชกกันเองเหมือนกลัวเสียชื่อเสียงของผู้เล่นการต่อสู้แบบนี้มันเป็นการวัดขีดจำกัดของผู้เล่นเลยนะหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาอีกท่านหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่าใช่เลยนักมวยบางคนไม่ยอมชกกับนักมวยเขมรของตัวเองเลยมันควรจะมีการแข่งขันที่วัดความแข็งแกร่งของคนในประเทศเรามีทรัพยากรของผู้เล่นที่แข็งแกร่งและมีพละกำลังมากมายแต่กลับไม่อยากสู้กับเขมรด้วยกันเองแล้วก็ไปดึงผู้เล่นที่คิดว่าเก่งๆจากต่างแดนมาสู้ผู้เล่นต่างชาติมีโอกาสได้ตั๋วเข้าชิงแชมป์ฟรีๆส่วนผู้เล่นของเราก็เกาะแข้งเกาะขาของพวกเขาได้เท่านั้นคอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นชาวไทยเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าขอบคุณชาวกัมพูชานะที่สนับสนุนการต่อสู้ของไทย คอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าทำไมถึงเอารูปของนักมวยเราไว้ข้างล่างเล่าสมอง โดยในภาพที่ทางเพจเขามาโพสต์นะครับข้างบนจะเป็นภาพของรถถังกับซุปเปอร์เล็กส่วนด้านล่างก็จะเป็นนักมวยของประเทศเขานะฮะเขาไม่พอใจนะครับคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวกัมพูชานะครับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าที่ฉันเห็นนะนักมวยของเราอ่ะชอบใช้ศอกเพื่อเข้าทำร้ายซึ่งกันและกันนั่นน่ะมันอาจทำให้พิการได้เลยนะคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเลิกฝันเถอะคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าทำไมชอบเอาเรื่องของเราไปโยงฉันไม่รู้ฉันสงสัยจริงๆบ้านเราก็ไม่ได้ออกอากาศซะหน่อยแต่ก็เอาข้อมูลของประเทศไทยมาลงอยู่เรื่อยจริงๆเพจ ยี่สิบห้า Sport นี่ไม่ได้ลงข่าวเกี่ยวกับมวยไทยมานานแล้วนะครับเพิ่งแอดเพิ่งเห็นนี่แหละนะฮะคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกเราคงทำแบบนั้นไม่ได้หรอกพี่คอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าซุปเปอร์เล็กน่ะเก่งมากฉันเคยดูเขาแข่งก่อนหน้านี้คอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าอย่าได้พยายามแข่งกับใครเลยความสามารถของเรานั้นยังมีขีดจำกัดคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าอย่าอย่าทำแบบไทยๆคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันคิดว่ามันใกล้ถึงเวลานั้นเข้ามาทุกทีแล้วล่ะคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าฉันคิดว่ารถถังต้องแพ้ให้กับซูเปอร์เล็กแต่ถ้าเราเอานักมวยเราไปเจอกันเราก็มีลุ้นทั้งคู่คอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้เขาบอกว่ายังไม่พร้อมหรอกพวกเรายังไม่สามารถที่จะต่อสู้ในอีกระดับหนึ่งได้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าไม่สมกันเลยกับรถถังคอมเมนต์ต่อไปนะฮะชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าอย่าเดินตามหลังพวกเขาการต่อสู้ของเขมรของเรานั้นน่าดูยิ่งกว่าคอมเมนต์ต่อไปนะฮะชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าฉันเห็นความคิดเห็นหลายคนนั้นไม่ตรงกับแคปชั่นเลยพวกเนี้ยไม่อ่านด้วยสมองเลยคือนักข่าวนะครับเขาเปรียบเทียบครับว่าไทยนะจัดมวยไทยมาเจอกันเองนะครับแล้วก็นักมวยของเขาเนี่ยก็ควรจะเจอกันเองบ้างที่เป็นซุปเปอร์สตาร์ในประเทศเขานะครับแต่มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์เลยครับที่เขาคิดว่าจะเอานักมวยกัมพูชาเนี่ยมาชกกับรถถังนะฮะแล้วก็จะเอานักมวยของกัมพูชาอีกคนหนึ่งมาชกกับซุปเปอร์เล็กซึ่งไม่ตรงกับที่แอดมินเขาโพสต์ไว้เลยนะชาวกัมพูชาเหมือนอ่านหนังสือไม่แตกนะครับเขาก็เลยมีชาวกัมพูชาด้วยกันมาตำหนิกันเองนะฮะคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้เห็นสิ่งนี้แสดงว่าพวกเรานั้นไม่มีไอเดียความคิดใหม่ๆเลยใช่ไหมเขาหมายถึงว่าไทยทำก็จะทำตามไทยนั่นแหละนะครับคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าการต่อสู้มันก็มีแพ้มีชนะนั่นแหละแต่ที่ไม่เข้าใจก็คือทำไมต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาท่านนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเข็มขัดแชมป์ของพวกเขานั้นดูดีและดูทรงพลังมากส่วนเข็มขัดของพวกเราเน่ะเหรอมีแต่ฉลากของเบียร์คอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้ก็บอกว่าทำไมเพจนี้ไม่หาเรื่องราวใหม่ๆมาลงบ้างทำไมต้องไปติดตามแต่เรื่องของคนอื่น คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าทำไมอยากให้เจอกันจังไม่ดูทรัพยากรผู้เล่นของตัวเองกับคนอื่นบ้างเลยเหรอจะเกิดอะไรขึ้นหากผู้เล่นของเราพ่ายแพ้มันจะทำให้เสียชื่อไหมคิดว่านักมวยตัวเองแข็งแกร่งมากขนาดนั้นหรือที่จะสู้กับผู้เล่นต่างชาติใช่แล้วปัจจุบันนี้นะนะเอาแต่นักมวยเขมรไปเตะกับนักมวยไทยถังแตกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าคนที่ออกแบบเนี่ยไม่มีความคิดเข้าใจอะไรเลยเหรอต้องเอานักชกเราอยู่ข้างบนสินี่หรือคือการออกแบบทำแบบนี้มันก็เหมือนว่านักมวยเขมรต่ำกว่าคนอื่นหลังจากนั้นก็มีผู้เข้ามาตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่าฉันสนับสนุนความคิดเห็นของคุณบางคนเขาบอกว่ามันซับซ้อนแต่ฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆแต่ทำไมพวกเขาคิดกันไม่ได้คอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้เขาบอกว่ากล้าไหมล่ะที่จะไปสัมผัสคนอย่างพวกเขาฉันคิดว่างานเนี้ยต้องมีคนเสียชื่อในกีฬานั้นๆแน่นอนคือชาวกัมพูชาคนนี้เขาคิดว่าข่าวเนี่ยบอกว่านักมวยไทยจะไปเจอกับนักมวยกัมพูชาซึ่งจริงๆไม่ใช่นะฮะนักข่าวก็ไม่ได้เขียนแบบนั้นนะครับแต่ชาวกัมพูชาเข้าใจไปเองนะครับคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่ามีคนบอกว่าถ้าเขมรชกกับเขมรก็กลัวว่านักกีฬาของเราจะชกได้ไม่ดีถ้านักกีฬาฝึกซ้อมถึงระดับอาชีพแล้วเราก็หากร่างกายแข็งแกร่งเพียงพอมันก็ไม่พังไม่ยุบง่ายๆหรอกกลัวแต่จะซ้อมไม่พอดังนั้นพวกเขาควรพยายามที่จะชกกันเองให้มากขึ้นอีกอย่างนะถ้าจะใส่รูปนะควรเอานักชกของไทยมาเสมอกับนักชกของเราจะดีกว่าทำให้มันอยู่ในระดับเดียวกันอีกอย่างหนึ่งนะส่วนพวกเราก็ชกกันเองหน้าเดิมๆพยายามหานักมวยที่อยู่ในระดับเดียวกันจะดีกว่าทุกคนจะได้พยายามฝึกฝนอย่างหนักคอมเมนต์ต่อไปนะก็บอกว่าฉันอยากให้เอารูปนักมวยไทยกับนักมวยเขมรมาอยู่ในแนวเดียวกันดีกว่าไม่ใช่เอานักมวยเขามาอวดนักมวยเขมรแบบนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะชาวกัมพูชาคนนี้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าอย่าทำตามพวกเขามากเกินไปหากคุณทำอะไรด้วยตัวเองก็ต้องเตรียมพร้อมให้มากๆดูอย่างพวกเขาสิเขาเตรียมพร้อมและทำเป็นตัวอย่างให้เห็นหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าว้าวมันช่างเป็นการต่อสู้ที่ดูร้อนแรงมากๆคอมเมนต์ต่อไปเหมือนเดิมเลยนะฮะเขาบอกว่าทำไมต้องเอารูปนักชกเขมรไว้ข้างล่างทำไมไม่เอาของไทยไว้ข้างล่างเยอะมากเลยนะฮะปรี๊ดปรี๊ดเรื่องที่ไม่ควรจะปรี๊ดนะครับคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่ากีฬาของเราก็อยู่ของเราดีๆอย่าเอานักชกเราไปชกกับต่างชาติเลยสู้กันอยู่แต่กับพวกเรานี่แหละเพราะพวกเขาชอบที่จะทำลายกีฬาของพวกเราคอมเมนต์ต่อไปนะครับซึ่งแอดขออนุญาตเลือกเป็นความคิดเห็นสุดท้ายนะเขาบอกว่าเออแล้วไงคิดอะไรไม่ได้ก็จะพยายามทำแบบสไตล์ของคนอื่นเขาทำยังไงเราก็ต้องทำเหมือนกันหรือไงครับและนั่นก็เป็นความคิดเห็นที่แอดนำมาฝากกันนะครับกับเรื่องราวข่าวมวยของกัมพูชาเนี่ยเขาได้นำเอาไฟของรถถังกับซุปเปอร์เล็กที่กำลังจะจัดขึ้นในศึกวันลุมพินีครั้งที่ สาม สิบสี่ นะครับซึ่งจะชกกันในคืนของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายนเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มถ่ายทอดสดนะครับก็มีทั้งชาวกัมพูชาที่บอกว่าเป็นไฟที่น่าดูนะครับกับอีกส่วนหนึ่งที่บอกว่าทำไมต้องทำตามไทยทำไมต้องเอานักมวยตัวเองมาเปรียบเทียบกับไทยด้วยนะครับชาวกัมพูชาก็จะเป็นคนฮาๆแบบนี้แหละนะฮะบางทีก็ด่ากันเองก็มีนะครับซึ่งแอดไม่ได้เอามาอ่านให้ฟังนะเพราะว่ามันค่อนข้างหยาบคายนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีสาระแก่นสารอะไรนะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นภาษาต่างประเทศทั้งหมดเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับท่านที่กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่ช่องของเรานำเอามาฝากกันแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ